ข่าว ประจำรายการวันนี้ ที่ประเทศฝรั่งเศสครับ มีรายงานข่าวมาจากฝรั่งเศส วันที่สิบ เก้ากันยาจะครบสิบห้าปี การ รัฐประหารของคสชคมชคสชคมชเนี่ยครั้งแรกชื่อคมชเออคมช ไอ้บังนี่คมชมันอย่างเงี้ยคคชชอย่างนี้แหละครับ ครบสิบห้าปีของการรัฐประหารสิบเก้ากันยา คนหนุ่มคนสาว ในยุโรปเตรียมการที่จะเดินขบวน ในปารีสครับมารวมกัน จาก เพลสเดอลาเรพับบิก ไปที่ ไปชุมนุมกันที่บาสติล ในวันที่สิบเก้าตอนนี้กำลังเขียนโปสเตอร์กันเตรียมการกันแล้วนะครับ วันนี้วันที่หกก็จริงอีกไม่กี่วัน อาจารย์จรัญ <coughs> รายงานข่าวมาว่า สิบเก้า กันยานี้ขอเชิญพี่น้องคนไทยในยุโรป ร่วมเดินขบวนชุมนุมครบสิบห้าปีรัฐประหาร สิบเก้า กันยาสี่เก้า ที่ยึดอำนาจรัฐบาลทักษิณจุดเริ่มต้นทำให้ประเทศถอยหลัง ล้าหลังวิกฤตรอบด้านมาจนถึงทุกวันนี้ ข่าวขาดหายไปในประเทศไทยอีกอันหนึ่งครับอาจารย์สมศักดิ์ ข่าวจากอาจารย์สมศักดิ์ พูดถึงเครื่องบินที่เขาจับตากันว่าเครื่องบินพระที่นั่งเนี่ย จะบินไปยุโรป เราก็จับตาว่า อาเซียจะบินกลับไป ไปเยอรมันหรือเปล่า ในที่สุดมีเครื่องบินไปจริงแต่วันนี้สรุปแล้วว่าเครื่องบินนั้น บินเป็นเครื่องบินพระที่นั่ง ไป ที่อัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์นะครับเพื่อที่จะไป ทำการปรับปรุงตกแต่งภายใน จ้างฝรั่งทำเจ็ดร้อยห้าสิบล้านบาท นี่ครับ ตามข่าวอาจารย์สมศักดิ์ พูดถึงเรื่องนี้ท่านอาจจะแปลกใจว่า เอ๊ะ เราก็ได้เคยได้ข่าวมาทีแล้วไม่ใช่หรือ ว่ามี เอ่อมีงบประมาณที่จะให้มีการปรับปรุงเครื่องบิน นะครับ มีการปรับปรุงเครื่องบินเจ็ดร้อยห้าสิบล้านบาท ฟังดูก่อนนะครับ เมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคมปีที่แล้ว กองทัพอากาศ ออกข่าวว่าจ้าง การบินไทยปรับปรุงเครื่องบินพระที่นั่ง ด้วยงบประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบล้านบาท นะครับ และอีกลำหนึ่ง ก็ปรับปรุงเฉพาะห้องน้ำอย่างเดียวอีกห้าสิบสี่ล้านบาท นี่เป็นข่าวเมื่อเดือนธันวาคมซึ่งการระบาดของโควิดกำลังหนักขึ้นรอบที่สองหรือรอบที่สามตอนนั้นนะครับ แต่งบประมาณแผ่นดิน ก็ยังจัดให้แก่ราชสำนัก หนังสือพิมพ์ บี บี ซี เอ้ยสำนักข่าว บี บี ซี ลงข่าวแล้ว ข่าวสดก็ลงครับเจ็ดร้อยห้าสิบล้านบาทยืนยัน คนจัดก็หน้าตาอย่างนี้ครับ <laughs> เจ้าแอร์บูล พลอากาศเอกแอร์บูลท่านรู้แล้วท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการที่ แอร์บูลได้รับพระมหากรุณาธิคุณแต่งตั้งได้เป็นผู้บัญชาการ บัญชาการทหารอากาศทั้งทั้งที่ไม่มีโอกาสได้เป็นเลย วางตั้งเองเนี่ย ผลประโยชน์มันเห็นชัดไหมครับ ว่าคนที่ท่านตั้ง ทำประโยชน์อะไรให้แก่ประชาชนและทำประโยชน์ ให้กับ สถาบัน อันไหนมากกว่ากันดูได้เลย ไม่มีข่าวครับว่าทหารอากาศ เอางบประมาณ หน่วยเสนารักษ์มาดูแลโควิดเปิดโรงพยาบาลต้อนรับประชาชนไม่มีข่าวแล้วครับแต่มีแค่ข่าวเรื่องบริการวังอย่างเงี้ย ดังนั้น ช่วงนี้กำลังจะตั้งทหารผมก็บอกไปแล้วว่า แนวที่ไอ้ยุทธไม่ต้องคุณประยุทธ์ไม่ต้องเล่นละครลิงหรอก เพราะว่าเขารู้กันแล้วว่าใครเป็นคนตั้ง แต่วันนี้ประยุทธ์ก็เล่นละครลิง เล่นบท ละครลิงตอนตีปาหน้าใส่ เสนอชื่อ เปิดชื่อเลย กันว่าวังวังจะได้ ไม่เปลี่ยนชื่อซึ่งก็ไม่รู้นะฮะว่าวังพอใจอันนั้นหรือเปล่าวังอาจจะสั่งให้ชงเรียบร้อยแล้วก็ได้หรือถ้าไม่ชงเดี๋ยวดูตอนนี้ยังไม่ลงมาเลยครับทูลเกล้าไปตั้งแต่ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดปลายเดือนที่แล้วเนี่ยนี่สี่วันห้าวันเอ่ออาทิตย์หนึ่งแล้วนะยังไม่ลงมา ก็ค่อยติดตามดูแต่ทำให้เรารู้ความจริงว่าอ๋อ การตั้งผู้บัญชาการทหารโดยตรงนี่ ก็สามารถจะดึงงบประมาณทหารมาใช้กันอย่างนี้ได้ ด้วยการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทีนี้ ข่าวของอาจารย์สมศักดิ์ กับข่าวเก่าเมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวา เอ่อเจ็ดร้อยห้าสิบล้านตรงกัน มันเกี่ยวกันยังไงอ่ะ ใช่ลำเดียวกันไหมสรุปแล้วใช่ครับ น่าเออใช่คือ การบินไทยไม่มีปัญญา หรืออาจจะปรับปรุงและไม่ถูกโฉลก เลยต้องบินมาปรับปรุงกันที่เนเธอร์แลนด์ ด้วยเงินตัวเดียวกันนี้ ดูคำอธิบายของอาจารย์สมศักดิ์เต็มๆเลยดีกว่านะครับ และท่านจะเห็นนะครับว่า ข้อมูลอย่างนี้เนี่ย มันเปิดเผยออกมาได้ยังไง และ นี่คือหลักฐานที่บอกให้เห็นว่าวันนี้พี่น้องประชาชนเขาเห็นเรื่องอะไรถูกอะไรผิดเขาตาสว่างหมดแล้ว เขาจึงประสานงานทางข่าวสารและส่งข่าวสารกัน นี่ไม่ใช่ผมต้นทางนะ อาจารย์สมศักดิ์เขาได้รับแหล่งข่าวผมก็เอามาถ่ายทอดให้ท่านทราบ เดี๋ยวดูการอธิบายเรื่องราวที่เขาส่งข่าวมานะครับเป็นสิ่งที่ขาดหายไปในประเทศไทย อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าเครื่องบินพระที่นั่งไปเนเธอร์แลนด์เพื่อ renovate ห้องที่ประทับด้วยงบเจ็ดร้อยห้าสิบล้านบาท ข่าวจากมิตรสหายท่านหนึ่งเนี่ยอาจารย์เขาชอบบอกว่ามิตรสหายท่านหนึ่งไม่รู้ใครเนี่ยนะ หลังจากสิ้นเดือนสิงหาคมเครื่องบินพระที่นั่งรหัส เอช เอส เอ็ม วี เอส บินจากกรุงเทพไปมิวนิก มีผู้สื่อข่าวต่างประเทศรายงานว่ามีเพียงการลำเลียงสัมภาระลงจากเครื่อง แต่ไม่มีพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จมากับเที่ยวบินดังกล่าว และเมื่อวานนี้วันที่สามกันยายนก็พบว่า เครื่องบินดังกล่าวได้บินต่อไปจอดที่ ฐานบิน วูสเดช ที่อยู่ใกล้เมือง เบอร์เกนออฟซุม ประเทศเนเธอร์แลนด์ รหัส เอช เอส เอ็ม วี เอส บินไปทำอะไรที่เบอร์เกนออฟซูมเนเธอร์แลนด์ คงเป็นคำถามที่เกิดขึ้นในหัวใจหลาย ของหลายคน ฐานบินวูสเดสเป็นสนามบินที่อยู่ทางใต้ ของเมืองเบอร์เกนออฟซูม ปัจจุบันส่วนใหญ่ ถูกใช้เป็นสนามบินฝึกของกองทัพอากาศประเทศเนเธอร์แลนด์ แต่ก็มีบริษัทเอกชนหนึ่งราย ที่ใช้พื้นที่ของสนามบิน คือบริษัทฟอกเกอร์ เพื่อเป็นฐานบริการบำรุงรักษา เครื่องบินของบริษัท จึงจะเห็นเครื่องบินฟอกเกอร์ จอดรอซ่อมบำรุงอยู่ที่นี่บ่อยๆแต่นอกจากฟอกเกอร์จะผลิตเครื่องบินของตัวเองแล้ว บริษัทยังให้บริการในการออกแบบตกแต่งห้อง โดยสารเครื่องบินพาณิชย์ทั่วไปด้วยเช่นโบอิ้ง ถ้าจำเป็นได้เอกสารนำเสนอการ renovate เครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสามเจ็ดที่สมศักดิ์ นะครับจิมจิรสกลเคยนำมาเผยแพร่ก็จัดทำโดยบริษัทฟอกเกอร์เหมือนกัน เขาออกแบบให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะดูแบบที่ท่านเห็นไหมเนี่ย ก็นี่ถือว่าเป็นการร่วมมือกันของของฝ่ายประชาธิปไตยที่ต้องการเห็นความเป็นธรรมในสังคมไทยเขาจัดขบวนกันแล้ว เข้าใจว่าเอกสารนำเสนอแนวทางการปรับปรุงห้องโดยสารของ S เครื่องบินรหัส เอช เอส เอ็ม วี เอส นี่ก็คือ His Majesty เนี่ยนะครับเป็นเครื่องบินของพระที่นั่งเนี่ย ที่จัดทำโดยบริษัทฟอกเกอร์ดังกล่าวน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ จ้างปรับปรุงสภาพห้องที่ประทับเครื่องบินพระที่นั่งมูลค่าเจ็ดร้อยห้าสิบล้านบาท ของกองทัพอากาศ ที่มีบริษัทการบินไทยเป็นคู่สัญญาซึ่งโดยทั่วไปก็ทราบกันดีว่าการบินไทยเป็นเพียงแค่คู่สัญญา แต่เพียงในนามแต่ไม่ได้ทำเป็นผู้ไม่ได้เป็นผู้ดำเนินการเอง เพราะงานลักษณะดังกล่าวต้องไปจ้างบริษัทต่างประเทศที่มีความชำนาญเป็นผู้ดำเนินการอีกทีซึ่งกรณีนี้ก็เป็นบริษัทฟอกเกอร์ จึงเป็นไปได้ว่าเครื่องบินพระที่นั่งบินไปเนเธอร์แลนด์นั้นเพื่อไปดำเนินการปรับปรุงห้องประทับด้วยงบประมาณจากเงินภาษีเจ็ดร้อยห้าสิบล้านบาท ตามโครงการที่กองทัพอากาศจัดซื้อจัดจ้างเมื่อปีหกสามตรงกันนะที่ว่าที่เนี่ย ที่ท่านอธิบายเนี่ยในช่วงที่ประเทศกำลังเผชิญวิกฤตโรคระบาด ผู้คนบาดเจ็บล้มตายร้ายแรงที่สุดในรอบศตวรรษ เรื่องที่อ้างอิงเกี่ยวข้องคือ บี บี ซี เปิดข้อมูลกองทัพอากาศ จ้างการบินไทยปรับปรุงห้องประทับ ในการบินพระที่นั่งเจ็ดร้อยห้าสิบล้านบาทที่ผมให้ท่านดูแล้ว ท่านจะเห็นนะครับ ในรายละเอียดของบริษัทฟอกเกอร์ได้มาหมดเลย ลักษณะห้อง แผนผังการปรับปรุงนี่ครับทั้งหมดเลย ประเด็นนี้ ผมเรียนให้ท่านทราบนะครับว่า ข้อมูลน่าจะเป็นจริงมากที่สุดคือการบินไทยไม่มีน้ำยาในการปรับปรุงหรอก แล้วก็ฝีมือระดับที่วังพอใจนั้นต้องเป็นประเทศนอก นะครับทางฝีมือเมืองไทยมีไหมมีแต่ว่าฟอกเกอร์นี่เป็นมืออาชีพที่เขาเชื่อถือ ดังนั้นจะเห็นได้นะครับว่าของในวังนั้นเขาใช้ของนอกเป็นหลัก เอาละครับ เรื่องตรงนี้ ท่านเห็นเรื่องแล้วนะครับว่าเป็นยังไง เรามาดูกัน อีกสักเรื่องหนึ่งนะครับคือเรื่องของการชุมนุม อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ประยุทธ์ก็ยังอยู่ต่อไป ชาวบ้านก็เดือดร้อน คนบาดเจ็บล้มตายจากการฉีดวัคซีนซึ่งผมไม่เอารายละเอียดมาบอกกับท่านละมันมากจัดแล้วเนี่ยนะครับ ท่านจะเห็นว่าสถานการณ์บ้านเมืองไทยวันนี้เนี่ยมันกำลังหนักหนาสาหัสมาก การชุมนุมก็จะเกิดขึ้นต่อไป คุณประ เขาเพื่อจะขับไล่คุณประยุทธ์ วันนี้ บก.ลายจุดหรือคุณสมบัติบุญงามนง กับ คุณณัฐวุฒิใสเกลือก็ชุมนุมกันเมื่อวานใหญ่เลยครับที่อโศก การชุมนุมยังต่อเนื่อง ท่านดูจากข่าวได้เลยนะครับ ณัฐวุฒิเผยม็อบรูปแบบใหม่ขับไล่ประยุทธ์ จัดต่อเนื่องที่แยกอโศก วันนี้ การปราบม็อบ ที่ทำกันอย่างสะใจ ตำรวจทำร้ายประชาชนเต็มที่ วันนี้ขาใหญ่มานำเองแล้ว มียุทธวิธีที่จะไม่เผชิญหน้าแต่ลุกเรื่อยๆ <coughs> เป้าหมายสำคัญคือคุณประยุทธ์ต้องออก <coughs> เมื่อคุณประยุทธ์ไม่ลาออก ยังจะดื้อแพ่งอยู่ สุนัยก็บอกให้เห็นว่าหลายประเทศเขาแก้ปัญหากันได้โดยใช้กลไกระบบรัฐสภา ล่าสุดนายกญี่ปุ่น บริหารได้หนึ่งปี ถูกวิจารณ์มากแล้วคะแนนนิยมตกทำโพลและนิยมตกเขาลาออกเลยครับ เพราะเขามองว่า ถ้าอยู่ต่อไปพรรคเขายิ่งแย่ <coughs> ขอโทษพรรคเขายิ่งแย่แล้วคนที่จะมาแทนเนี่ยแนวโน้มจะเป็น <coughs> รัฐมนตรีสาธารณสุข แต่ของเรานี่ยังซัดกันเละนะ <coughs> ลึกๆระหว่าง ประยุทธ์กับอนุทินนี่ก็ซัดกันนะ ประยุทธ์ไม่ให้อำนาจอนุทิน ในการบริหารจัดการ แต่ว่าโยนความรับผิดชอบให้ ผมก็เคยเตือนคุณอนุทินไปแล้วว่ายิ่งอยู่กับ ยุทธยิ่งตาย ไม่รับผิดชอบก็ไม่ได้ ตัวเองก็ไม่มีอำนาจในการจัดการแต่ต้องรับผิดชอบ เป็นรัฐมนตรี ปฏิเสธก็ไม่ได้ วันนี้ก็เน่าอนาคตก็ยากลำบากเหลือเกินแล้วคุณอนุทิน การต่อต้าน คุณประยุทธ์เป็นเรื่องที่ ชอบธรรมที่ประชาชนจะเห็นด้วยเพราะ ประชาชนไม่เอาประยุทธ์อยู่แล้ว วังก็ทำเฉยว่าไม่ได้ยินอะไรเลย และจะอยู่ต่อไป ผมเองบอกแล้วว่า เชิญอยู่เถอะครับเชิญเชิญอุ้มกันต่อไปเถิด แต่ว่าการต่อสู้ของประชาชนก็เดินหน้าตลอด นี่คือวิกฤตของประเทศ ที่จะ ทำให้ประชาชนตาสว่างมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น และทุกคนเห็นตรงกันว่าปัญหาอยู่ตรงไหนแล้ว แล้วปัญหานี้ถ้าไม่แก้ ก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยในที่สุดปฏิเสธไม่ได้ต้องเปลี่ยนแปลงใหญ่ การผุโทรม การที่ประชาชน ตั้งคำถามและพูดไม่ได้ แต่รู้ปัญหาทั้งหมด ถ้าท่านดูนะครับ ท่านดูบรรยากาศการชุมนุมนี่ไม่เคยเหงาเลยนะครับ ดูจากข่าวที่ผมโพสต์ให้ท่านดูนะครับ หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจหนังสือพิมพ์แนวหน้า ท่านจะเห็นเลยว่า ประยุทธ์ อยู่ไม่ได้แน่นอน แต่การทู่ซีอยู่การดันทุลังอยู่นั่นคืออาชญากรรมที่สำคัญ ที่จะทำให้ประเทศชาติวิกฤต และไม่สามารถจะเดินต่อไปได้ แล้วยิ่งวันนี้ปิดความจริงไม่ได้ ว่าอาเซียเป็นคนอุ้มเอง ไม่พูดเขาก็รู้กันหมด นะครับ ก็ยิ่งเป็นปัญหาแล้วไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องประยุทธ์ครับเดี๋ยวนี้ทุกเรื่องเลยครับ ทุกเรื่องรวมศูนย์อยู่ที่ เสียนี่แหละครับ เรามาดูเรื่องของพระไหมครับ วันนี้สังคมไทยกำลังจะเกิด ไม่ใช่กำลังจะเกิดแล้วเกิดแล้ว เรื่อง การ กรอบที่เคยครอบงำสังคมไว้เนี่ยมันถูกตั้งคำถาม จากโลกสมัยใหม่จากคนที่ส่งผลให้คนรุ่นใหม่นี่เกิดตั้งคำถามขึ้น แล้วทำให้เกิดปัญหา ในขณะที่ สถาบันก็พยายามจะดึงสังคมไม่ให้เปลี่ยนแปลง ความไม่เปลี่ยนแปลงที่ ดึงไว้นั้นเนี่ยมันกำลังเป็นปัญหาเดี๋ยวดูนะครับ